นะครับ เทพเสด็จในวัดนะครับ สะดวกที่ไหน ก็ไปใช้บริการได้ที่นั่นนะฮะ บ้าง นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้กับพวกเรานะฮะวันนี้ทีมงานของป๋าหิวพยัคฆ์ภูผา นะครับ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยทีเดียว นะครับผ่าน
5 6 7 8 9 0 นี่ถ้าใครไม่ได้มาขี่ร่วมการแข่งขันในวันนี้ถือว่าพลาดครับพลาดอย่างมากเลยนะครับพลาดอย่างแรงเลยดินกำลังพอดีเลยครับไม่มีฝุ่นนะครับไม่มีฝุ่นขี่สนุกครับ
หมอโอฮะเส้นทางเป็นยังไงบ้างฮะที่สัมผัสมา
อยู่ดีบอกว่าดีมา โอเค รถหรูไปแล้วพี่ นี่มาขึ้นแต่นึกว่านี่เป็นน้ำตกก็เลยบูนมามันจะขึ้นนี่ได้อะแหละ ทำอะไรกันครับมันทำอะไรกันครับ โอ้ ไฮเอ็นดูโร่ V4 วันนี้ ที่สุดของสายดันครับ กับบริเวณนี้ ว้า โอ้โหบรรยากาศ บริเวณโล่งน้ำลำธารนะครับ โอ้โหสุดๆกันเหลือเกิน ตอนนี้ผมอยู่กับพี่น้องนักแข่งนะครับสายเอ็นดูโร่สายป่า เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำ บรรยากาศ โอ้โหเชือกมาแล้วเชือกมาแล้วครับ ตอนนี้ต้องใช้เชือกดึงนะครับ ต้องดึงขึ้นทีละคันเท่านั้น ถ้าไม่ใช้เชือก ไปลำบาก ไป แม็กเดี๋ยวเอาบรรยากาศนะครับ พี่น้องได้ดูเอาม่วนม่วนม่วน แม็ก เขาเจ้าไหม เขาเจ้าล่ะ ระวังระวังเอาป่ะ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนเดี๋ยวหาทางมาได้หมดเลย เป็นไงนี่ ไม่แข่ง ไม่แข่งอีนี่ไม่แข่ง โอ้โหบรรยากาศพี่น้องเอ้ย แบงค์ท่าทัวร์จะตายอะ เป็น สุดๆครับวันนี้ สุดๆเหนื่อยมาก เอาละเว้ย ผ่าน โอ้โห
โอ้ยไปต่อ
ไป เหนื่อยมาก
ไม่เหมือนเลดี้วูดคุณนะครับคุณกล้าทำอย่างนี้หรือเปล่า
ไอ้พัก แล้วหิงเอาเบอร์ยัง
ดูน้องเขา
หิงเอาเบอร์ยัง
ถื อหมวกถือรองเท้าให้แฟนครับ
โอ้ของแท้ป่ะ
แฟนไปนู่นแล้วดู
ไอ้ห่าเอ้ย
ไม่เหมือนเลดี้วูดคุณทำอย่างนี้ได้เปล่าเลดี้วูดคุณทำอย่างนี้ได้เปล่า
กูบอกหักอย่างเดียว เฮ้ยลิงเอาเบอร์ยังเนี่ย
เก่งมากน้องเยี่ยมเอ้ยรักแท้รักแท้
ฮะ แล้วมึงเอาเบอร์ยัง
โอ้อีขี่จบหลุ
เอ๊ะ นี่บอย
ก็เนินต้มมันจะดำเนาะปีที่แล้วมานะ
โอ้โหวันนี้บอกเลยว่าสุดยอด สุดยอดเลย นี่
ผมพลาดปีนี้ผมพลาดมากเลยครับที่ไม่ได้มาติดกับเขาเนี่ย
โอ้ไอ้แพ็กเอ้ยไอออน ไอออน
รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจผมมากเลยครับที่ไม่ได้มาติดกับเขาเนี่ย
แล้วมึงก็จะบอกว่าปีนี้มาเกิดอย่างขึ้นเนาะ ไปเดี๋ยวประเดี๋ยวนี้เหลือสองงานด้วย เป้าเอายัง
สมัครแล้วครับ 27 27
เป้า เป้าเป้าผมมีกี่ดิน เป้ามีแต่มาหิน
หินล้วนๆ
เป้านี่เป็นหินล้วนๆเลยแต่ปางไฮนี่มันจะเป็นดินหินน้ำ ปางไฮมันจะเป็นสโลแกนของเปิ้ลเลยดินหินน้ำ นะครับเนาะแต่หินจะพอเยอะ เนี่ยครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเนินนี่ฝนตกนะครับผมจะบอกคือไม่ได้คืนเนอะ
ตอนนี้ก็ติดกันเต็มแล้วครับ
แม่นแต่ว่ากูประพันธ์เนี่ย วันที่มันจุ่มๆอ่ะ
เพราะว่ามันเป็น
มันเป็นดินอ่ะ
ล้ อชุบน้ำ
โธ่